สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับหลักกิโลเมตรของประเทศฟินแลนด์นะคะ
หลักกิโลเมตรของฟินแลนด์เรียกว่า kilometripylväs นะคะ
มาดูความหมายดีๆของหลักกิโลเมตร ที่บอกคุณมากกว่า จำนวนกิโลเมตรนะคะ แล้วมาดูกันว่า หลักกิโล จะมาเป็นของขวัญอันทรงคุณค่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ยังไงค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
เพื่อนๆสังเกตไหมคะ ว่าตัวเลขบนหลักกิโลเมตรนะคะ สองตัวมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวเลขสองตัวหันกันไปคนละทางนะคะ แต่ละตัวเลขจะบอกว่าเมืองที่ใกล้ที่สุดกี่กิโลเมตรค่ะ อ่า อย่างอันนี้นะคะ ซ้ายมือก็จะบอกว่าถ้าคุณมุ่งหน้าไปทางซ้ายมือนะคะ อีกสิบกิโลเมตรก็จะเจอเมืองค่ะ อย่าง สี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ก็จะบอกว่าเมืองที่ใกล้ที่สุดที่ไปทางนั้นคือ สี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ หรือถ้าคุณขับมาจากเมืองโน้นก็จะบอกว่าถึงกิโลเมตรที่ สี่สิบห้า แล้วนะคะ
นี่นะคะ หลักกิโลเมตรฟินแลนด์นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะทำจากหินนะคะ ทำไมถึงทำจากหินนั่นเหรอคะ เพราะว่าที่นี่ด้วยความที่อากาศหนาวจัด ถ้าทำมาจากซีเมนต์น่ะ มันจะแตก มันจะไม่ทนความหนาวนะคะ แต่พอเป็นหินมันจะทนทานกับทุกอย่างค่ะ
ส่วน หลักกิโลเมตรจำลองเหล่านี้นะคะ ก็จะไปเป็นของขวัญอันทรงคุณค่า ให้ผู้ที่มีอายุ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ครบ ห้า ครบ สิบ นะคะ Pikku kilometri pylväs เป็นสินค้าที่ขายดีและเป็นที่นิยมสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ส่วนเลข ห้าสิบ นะคะ หลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบ จะมีความหมายมากๆนะคะ มันบอกบอกว่าคุณเดินทางมาครึ่งทางแล้วนะคะ ขับต่อไปด้วยความระมัดระวังนะ ขอให้ชีวิตมั่นคงยืนยะยืดยาวนะ ขับต่อไปข้างหน้าอีก ห้าสิบ กิโลเมตรนะ คือความหมายมันหลายอย่างอะค่ะ แต่รวมๆก็คือหมายถึงอายุยืนมั่นคงก้าวไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่ายอมแพ้นะ move on นะ สู้นะ สู้ๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อธิบายได้แบบนี้ค่ะ ขอให้เดินทางต่อไปข้างหน้ามั่นคงดังหินนะ ขับต่อไปหรือใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ พูดถึงเรื่องความหมายดีๆกันแล้วนะคะ ก็มาเอาของขวัญห่อให้ผู้หญิงที่มีความหมายสำหรับเรากันเลยค่ะ ครบ ห้าสิบ ปีพอดีนะคะ มาห่อของขวัญด้วยกันเลยค่ะ
สกอตเทปมันที่แบบสกอตเทปไม่ค่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ของขวัญที่เลอค่าและเปี่ยมไปด้วยความหมายนะคะ นี้เราก็จะเอาไปให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ อันนี้เหมือนกับว่าเงินจำนวนเล็กน้อยเพื่อที่เขาจะได้เอาไปซื้ออะไรที่เขาชอบนะคะ ก็หมายถึงว่า ถ้า ห้าสิบ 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 สามครั้ง ก็ให้เขามีอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ